ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิว เจ้าสัตว์สวยน่ารักของเรา โอ้ นี่คือเจ้าจระเข้ crocodile ว้าว สีของเขาช่างสดใสสวยงามเหลือเกิน ดูนี่สิ โอ้ crocodile เฮ้ย เจ้า buffalo buffalo สีแดง Yes นี่คือเจ้า buffalo โอ้โห ว้าว เฮ้ย เฮ้ย งับ งับ โอเค นี่คือเจ้า King Kong King Kong โอ้โอ้อยู่คนละมุมเลย เฮ้ย โดน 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 เย่เฮ้ย King Kong King Kong เดี๋ยวต้องเปลี่ยนฐานใหม่
Buffalo.
เอ้ย แมมมอส ช้างแมมมอส ว้าว นี่คือช้างแมมมอส เฮ้ย เดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยวก็ไม่เดิน ว้าว dinosaur dinosaurus เอาตามตูดไป เดิน โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ นี่คือเจ้าหนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์ ว้าว โอเคทุกคน bye bye bye.